วันอาทิตย์นะครับ ก็ปลูกได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น ต้นวาสนานะครับ ต้น กระบองเพชร ต้นพริกก็มี <laughs> ต้น ต้นอะไรนะ ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าต้นนางกวักครับ อ่า ต้นกวัก กวักด่าง กวักอะไรเนี่ย ปลูกเพาะไว้ในแก้วกาแฟนะครับ เยอะมากเลย หลายอย่างเลยนะครับ พริกก็มีนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น ที่เพาะไว้นี่ก็จะเป็นต้นบันไดเศรษฐีนะครับ นี่มีบันไดเศรษฐีด้วยนะเนี่ย หลายอย่างมากเลย เป็นความสุขของคนรักต้นไม้นะครับ เล็กๆน้อยๆเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็ลงมือทำ ลงมือเพาะชำ ต้นไม้ที่ตัวเองรักไว้ เล็กๆน้อยๆครับ ก็ชื่นใจแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้สร้างออกซิเจนให้กับโลกครับ